คุณไชยชนกชิดชอบ บุตรชายคนโตของคุณเนวินเนี่ย อภิปรายในสภาผู้แทนราษฎร แล้วประกาศชัดเจนว่า ไม่สนับสนุนคาสิโน
ผมขอประกาศในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ ว่าผม นายไชยชนก ชิดชอบ ลูกชายคนโตของนายเนวินและนางกรุณาชิดชอบ เลขาธิการพรรคภูมิใจไทย จะไม่มีวันเห็นด้วย กับคาสิโน ไม่ใช่แค่พรบฉบับนี้ แต่ทุกๆพรบหลังจากนี้ แม้กระทั่งพรบของพรรคภูมิใจไทย ที่เราคิดขึ้นมาแล้วนำเสนอเพื่อประโยชน์ของประเทศไทย อย่างบ้านเกิดเมืองนอน ผมก็จะไม่พิจารณา
พูดจากใจจริงนะอาจารย์คุณไชยชนกเนี่ย
ผมก็รู้สึกอย่างนั้นนะ
ครับ
ผมดูวิธีพูดเนี่ยเขาได้กลั่นกรองได้คิดไว้ค่อนข้างจะดี
ครับ
และผมเองก็ชื่นชมนะ